งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
สวัสดีครับผมนายอนุชิตทัศนสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโกมาในตำแหน่งหน้าที่ผู้อำนวยการมาทั้งหมด2โรงเรียนเติมโรงเรียน บ้านดงเชือกนะครับอยู่6ปีแล้วก็มา มันอยู่ที่นี่นะครับ โรงเรียนที่ผมบรรจุเป็นครั้งแรกโรงเรียนนี้นะครับแล้วก็ มารับ ตำแหน่งผู้บริหาร ผู้อำนวยการ7ปี นี่ก็เป็นปีสุดท้ายที่ผมจะต้องเกษียณอายุราชการ นะครับหลักการทำงานของผมคือ หลัก การมีส่วนร่วมนะครับโดยใช้ พลังของบุคลากร ของครูแล้วก็ ของชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา นะครับ ท้ายนี้ที่ผมจะเกษียณอายุราชการผมต้องขอขอบคุณนะครับท่าน ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนา จะเป็นชุมชนนะครับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ใหญ่นะครับในเขตพื้นที่การศึกษาสุพรรณบุรีเขต3ต้องขอบพระคุณทุกส่วน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม
ครับผมนายอดุลภูคังนะครับ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะเตยนะครับคติในการทำงานก็คือ เมื่อมีเวลาก็ควรจะทุ่มเทให้มันเต็มที่นะครับผมเชื่อว่าอานิสงส์ของการทำความดี มีแน่นอนครับ
ผมนายสุริยาคงประเสริฐผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโคกพระ หลักการทำงาน ครองตน ครองคน ครองงาน นะที่สำคัญคือ ยึดเด็ก เป็นสำคัญโดยเฉพาะเรื่อง งานวิชาการซึ่งเป็นหน้าที่หลักของโรงเรียน ต้องขอขอบคุณคณะครู ผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุนโรงเรียนวัดโคกพระ
ผมนายวิทยาแตงโต เป็นครูโรงเรียนวัดดอนสำโรง การเป็นครูคือการปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด
ดิฉันนางสาววินัทการรักษา ได้มาอยู่โรงเรียนบ้านหนองขามณปี 2541 รวมอยู่ที่นี่มา 25 ปี การทำงานเราได้รับความร่วมมือจากเพื่อนและคณะครู และผู้ปกครอง นะคะเป็นอย่างดี สิ่งที่ประทับใจ ของโรงเรียนนี้ ก็คือเรามีเพื่อนร่วมงานที่ดี เข้าใจกันแล้วก็ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข ผู้ปกครองชาวบ้านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
สวัสดีครับผมประจักษ์ทรัพย์อินครับ มาเป็นครูอยู่ที่นี่ ระยะเวลา 12 ปีเศษๆสำหรับ การทำงานนะครับผมคิดว่า ถ้าเรารู้จักเรารู้แล้วเราตระหนักถึงอาชีพของเราอาชีพของเราคือครูใช่ไหมครับ คำว่าครูเนี่ยมันกว้างไกลมากมันกว้างแต่เรา ถ้าเรารู้ การปฏิบัติตัวของเรา เราจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีของเด็ก นะครับ ก็อยากจะขอฝากคุณครูรุ่นหลังรุ่นน้องๆ นะครับในหลักของการในทำงาน เราครู นะครับต้องมีความหนักแน่น นะครับ ต้องอยู่ก็ทราบอยู่เดี๋ยวว่าเราต้องอยู่ในระเบียบวินัย นะครับ ก็ขอฝากไว้ก็ไปด้วยความเป็นห่วงนะครับขอบพระคุณมากครับ
ผมนายนิราชช่ำโชติ ครูโรงเรียนบ้านทับหลวง นะครับ สอนมาที่นี่อยู่ 8 ปี ครับ อาชีพครูเป็นอาชีพที่เสียสละ นะครับ ขอให้เราทำหน้าที่ ของครูรวมทั้งน้องรุ่นหลังให้ดีที่สุดครับ
ครับผมสิทธิพัฒน์มาลัยครับเป็นครูโรงเรียนบ้านทับหลวงครับ ก็มาอยู่ที่นี่หลายปีนะครับมีความสุขดีนะครับ ไม่คิดว่าวันนี้จะถึงเส้นชัยได้นะครับเนี่ยผมโชคดีคนหนึ่งนะก็ขอให้รุ่นน้องๆต่อไปขอให้อยู่ถึงเส้นชัยทุกคนนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนาริรัตน์ขุนวงมันนะคะ ครูโรงเรียนบ้านทับตาแทนค่ะ ค่ะ โรงเรียนเหมือนบ้าน นะคะ ให้ที่อยู่ที่อาศัยให้ความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวเราและก็เด็กนักเรียน เราเปรียบเทียบนักเรียนเป็นต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่เราจะบ่มเพาะให้มันเจริญรุ่งเรืองเติบใหญ่เติบโต แต่ตอนนี้ก็ถึงวาระของคุณครูนารีรัตน์แล้วนะคะ ที่จะไม่ได้ทำหน้าที่นี้ มีความรักและห่วงใยตลอดเวลาสำหรับนักเรียน นะคะ และทุกคนอยากส่งต้นไม้ต้นนั้นให้ สูงตระหง่านเป็นร่มโพล่มไทรของทุกคน จนถึงวาระสุดท้ายแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่คุณครูจะเกษียณ ก็ขอให้ทุกคนให้ลูกศิษย์ทุกคนจงมีความสุข และ คุณครูก็ ขอความห่วงใยและอาลัยรักจากนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สมศรีกรภักดี ลงครูโรงเรียนอนุบาลหนองยะไซ วัดหนองหลวง สอนที่นี่มา 23 ปีแล้วค่ะ สิ่งที่ภาคภูมิใจนะคะก็คือได้กลับมาสอนที่โรงเรียนที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่เล็กแต่เด็กๆค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้สอนลูกๆและหลาน จน หลายๆคนสำเร็จการศึกษาได้ ทำงานทำการที่ดีมีชีวิตที่ดี นี่คือความภูมิใจของเราค่ะ
สวัสดีครับผมสมหมายแพ่งสภาครับ อยู่โรงเรียนวัดหนองทราย สอนมาปัจจุบันนี้ตั้งแต่สอนวันแรกก็40 ปี นะครับมีความประทับใจเกี่ยวกับเรื่อง ผู้บริหารคณะครูนักเรียนและชุมชนซึ่งทุกคนให้ความรักความเมตตากับโรงเรียนนี้ครับสวัสดีครับ
ชื่อนายดำรัสไพลินนะครับ ก็เป็นครูสอนอยู่โรงเรียนวัดลำพันบองมาเนี้ยก็ประมาณ 7-8 ปีไปแล้วตั้งแต่ย้ายมาจาก โรงเรียนบ้านหนองสำโรงนะครับ ก็มาอยู่ที่นี่ก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆ ตลอดเรื่อยมา โดยเฉพาะกิจกรรมทางลูกเสือ นะครับ การพัฒนาผู้เรียนต่างๆนะครับ ก็ มีความร่วมไม้ร่วมมือกับชุมชนเป็นอย่างดีที่ผ่านมานะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพัชราพรภูคัง ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดสามัคคีธรรม สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วิชาที่สอนมีภาษาไทย คณิตศาสตร์ สังคมศึกษา ศิลปะ การงานอาชีพ และหน้าที่พลเมือง ประสบการณ์ในการทำงาน 36 ปี 4 เดือนค่ะ คติในการทำงานนะคะ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเต็มกำลังเต็มความสามารถ และยึดถือ แนวทางในการดำเนินชีวิต ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง คิดดีทำดีพูดดี ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บุญนาคแสงสุวรรณ โรงเรียนวัดสามัคคีธรรมค่ะ อยู่โรงเรียนวัดสามัคคีธรรมเป็นเวลา 30 ปี สิ่งที่ประทับใจในสิ่งที่สอนมาคือสามารถพานักเรียนไปประกวดระดับชาติ สิ่งที่ประทับใจในการปฏิบัติหน้าที่คือ ได้ เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการระดับชาติในการ แข่งขัน ร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ชายม.1 ถึงม.3 และเพลงพระราชนิพนธ์หญิงม.4 ถึงม.6 ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ คติสอนใจอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน และสิ่งที่ยึดมั่นตลอดคือในการทำงานคือทำดีที่สุดค่ะ
ดิฉันนางบุญรอดเหลืองอรุณอยู่โรงเรียนบ้านหนองทิกยาว อยู่มา 30 กว่าปีแล้วนะคะ บรรจุเมื่อปี 1 มิถุนายน 22 ประทับใจที่นี่คือนักเรียนเป็นเด็กดีมาก มีสัมมาคารวะ ผู้ปกครองดีให้ความร่วมมือกับครูทุกอย่าง ที่ประทับใจคือและมีเด็กหนึ่งคนที่สอนพูดไม่ได้เลยอะไรไม่ได้เลยก็เขาก็สอนเขาก็เรียนได้อะไรได้ตอนเนี้ยจากเด็กไม่ได้อะไรเลย แม่ทิ้งไว้3 ปีอะไม่ให้ออกมานี่เลยอะ ภูมิใจมากที่เด็กคนนี้พัฒนาตัวเองได้นับเลขได้เขียนได้แล้วตอนเนี้ย
นายมงคลอู้อรุณ ลูกจ้างประจำหรือนักการภารโรงโรงเรียนอนุบาล หนองยะไซหรือวัดหนองหลวงครับก็ทำงานมาก็ทั้งหมดก็29 ปีกับ 6 เดือนครับ ก็หลักการทำงานก็คือไงทำทุกอย่างครับที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายแล้วก็เพื่อนร่วมงานให้ทำครับ
ศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล บอกว่า กล้วยไม้ออกดอกช้า ฉันใด การศึกษา เป็นไปฉันนั้น งามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้น เสร็จแล้วแสนงาม ปีนี้ มี พี่น้องเพื่อนครูของเรา จะต้องเกษียณอายุราชการ ไปตามวิถีของทางราชการ ซึ่งถือว่าเป็นฟันเฟืองที่มีความสำคัญ ต่อความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ของสุพรรณบุรี เขต 3ที่ผ่านมา ซึ่งผมมีความรู้สึกเสียดาย ในความรู้ความสามารถซึ่งท่านทั้งหลาย ถือว่าเป็นกำลังที่มีความสำคัญ แต่ด้วยวิถีราชการ จำเป็น จะต้องเดินทางเข้าสู่ถนนสายที่ 61 กาดนี้ ก็ขอให้ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ทั้งทางร่างกายและจิตใจ เป็นล่มโพล่มไทร ของลูกของหลาน เป็นกำลังที่มี ความสำคัญต่อทั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต่อโรงเรียน ตลอดไป ขอบคุณครับ
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใคร หนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสงคือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย